พี่บอยอยู่ไหน สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับแล้วกับพี่บอยรีวิวของนะครับวันนี้ครับทำไมผมถึงมาเปิดคลิปในนี้เพราะว่าก้องละเมอมา
ครับ อ่า
แล้วผมเห็นเขาทำคลิปแกล้งเหลือเกิน
ใช่
เลยวันนี้ผมจะมาแกล้งเขา
บอกเลยตัวจริงกวนตีนมาก <laughs>
ใช่โคตรกวนตีนเลย โอเคก็แผนในวันนี้ที่ผมจะแกล้งเขาคือผมจะปิดตาจะปิดตาแล้วต่อยมวยหนึ่งหนึ่งกับเขาเลยใช่แต่ผ้าเนี้ยมันสามารถมองเห็นได้
อ่าปิดตาต่อยกัน แล้วให้เขาปิดด้วยใช่ไหม
เขาไม่ต้องปิดเขาปล่อยตาเลย
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ผมอะแบบว่าถ้าเกิดตัวตัวปิดตาจะสู้ผมไม่ได้ผมเลยให้เขาเปิดตาเลยเขาจะได้แบบว่าเอาแบบเต็มที่เลยแต่ผ้าเนี้ยมันจะสามารถมองทะลุได้
ผ้าบาง
ผ้าบางมากเห็นไหม
เนี่ยผ้ามันบางคือคือปิดอ่ะอันนี้เราปิดนะ
ใช่ ใช่มันก็มันก็เห็นแต่ลางนะแต่ผมก็สามารถดูอาวุธได้ผมก็จะจัดเอาแค่ยกเดียวพอพี่บอยยกเดียวสี่นาทีเอาแบบจะจัดให้หนักๆเลยพี่บอย
อ่ะ อ่ะ เอาแบบว่าให้ร้องคานกลับบ้านเลย
ใช่ต้องให้ร้องเลยเกิดเขามาเยือนศัตรูเราทั้งทีแล้วเราต้องจัดหนักโอเค
เขาเป็นแม่ทัพนะได้ดูข่าวป่ะเขาเป็นแม่ทัพนำรบนะ
ใช่เออใช่ ใช่
ชายคนหนึ่งครับแต่งชุดนักรบโรมันหรือกรีก
ใช่ก็เป็นแม่ทัพนักรบแล้ว
เออขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นสอนออะไรนะ
เออ แล้วเขาเคยต่อยมวยสองครั้งนะ
เออไอดอลไฟ
ครั้งแรกไปต่อยกับ ครั้งแรก
ไอพม่า
ไม่ที่ไปต่อยที่
คาเชือก
ใช่ครับเชือกแบบว่าไม่มวยธรรมดาเนี่ยแล้วชนะน้องคู่ต่อสู้
อ๋อ
ครั้งที่สองต่อยไอดอลไฟ
เออ
ชนะเหมือนกัน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เดี๋ยววันนี้มาเจอแชมป์อย่างผมจะดูแต่ผมปิดตาแล้วผมจะให้เป็นพี่บอยเป็นคนใบ้
อ่า
แล้วผมว่าพี่บอยใบ้ให้แม่นแล้วผมจะแบบว่าเห็นด้วยแล้วใส่ด้วยเอาแรงๆเลยไปอย่าไปไปพาไปหาเขาดีกว่าไป
อ่า โดนแน่โดนแน่
เอาเรื่องคนแล้วเออไม่เป็นไรเอาดูดู
ดูนี่นี่นี่ ยิงยิงบอสยิงบอสยิงเนสอยู่เนี่ยเห็นไหม
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดคลิปเปิดคลิป
เฮ้ยเอาธนูมายิงทีมงานเราได้ไงเนี่ยฮะ
เออ เออใช่
ทำไมครับ
บุกบุกศัตรูแล้วทำไมต้องมาแกล้งทีมงานอย่างเงี้ย
ฮะ
เออเก่าพอครับผม
โอเคเดี๋ยวก่อนแรกขอเปิดคลิปผมสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายแล้วก็
ผมก้องละเมอครับผม
แล้วก็พี่บอยรีวิวของครับ
พี่บอยครับพี่บอยครับ
วันนี้ผมได้เป็นเกียรติมากที่อยากต่อยกับพี่ก้องละเมอ
ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคดีนั้นจบยัง
อันไหน
คดีคดีที่เป็นเป็นผู้นำทัพอะจบยัง
ไอ้อ๋อจบแล้วจบแล้ว
โอเคโอเค
อันนั้นอันนั้นคือจบจบแล้วจบคดีแล้ว
อ่าโอเคก็อันนี้ผมเป็นเกียรติมากที่จะได้ต่อยคือต่อยกันหนึ่งหนึ่งแต่ผมจะต่อให้คือผมปิดตา
โอ้แค่เปิดตาก็แพ้ผม
นี่ผม
เออ
แล้วปิดตา
อ่ะเดี๋ยว
ปิดตานี่อ่วมนะบอกเลยอ่วมเลยนะฮะผมบอกเลย
คือ มันจะไม่สมแบบว่าผมเป็นมวยอาชีพไง
อ๋อ
อ่าใช่ผมก็จะมาต่อยกับพี่ก้องก็ให้พี่ก้องฟรีสไตล์ต่อยมวยไทยใช้ได้แค่อาวุธหมัดแล้วก็เตะ
ครับ หมัด ฮะ
แล้วก็ถีบได้
แล้ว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 คนไหนอะ
อ่า
ผมก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ผมปิดตาไง
ปิดตา
ปิดตา
ใช่
ใช่
ต้องปิดไม่ให้เห็นเลยนะ
อ่าไม่เห็นอัน
ก็ไม่เห็นดีครับ
ห้าม
นี้ปิดไม่เห็นเลย
ห้ามโกงนะ
แต่แต่ผมเป็นคนบอกว่าซ้ายขวา
ใครจะโกง อ่ะพี่พี่บอยจะเป็นคนใบ้ให้ผมว่าซ้ายขวาแต่อันนี้เต็มที่เลยเลย
อ๋อ
อ่ะ
เต็มที่เลย
ได้
แต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าด้วยความที่นายเป็นนักมวย
ใช่
ก้องเตะได้เต็มที่แต่เดี๋ยวก้องจะมี
ใช่
safety ใส่ head guard ใส่ใส่ท้องใส่อะไร
อ่าใช่
safety ทุกอย่าง
เพื่อว่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้อะไรพี่ก้องเขาทำร่างมาด้วย ใช่แล้วก็ทำฟันมา
อ่า ครับครับ
อ่า
ใช่ตอนนี้ผมถามว่าดั้งมีประกันไหม
ไม่มีแต่ว่าผมจะเปลี่ยนเหล็กใหม่อ่ะ เหล็กมันไม่ค่อยสวยสีมันไม่ค่อยสวยอยากเปลี่ยนใหม่หมดเลย
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีเลยโอเคไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอาล่ะ ไว้ครับผมไม่อยากอยากฟัดว่ะแม่งอยากฟัดกับนักมวยเว้ย
อ่าโดนโดนโดนแน่
ก่อนที่ผมจะต่อยกับพี่ก้องละเมอนะครับผมก็พันมือเพื่อ save ก่อนช่วงนี้ หมัดผมไม่ค่อยดีด้วย
อ่า
ผมก็จะพันมือด้วยแต่ผมบอกไปก่อนนะผมใส่นวมใหญ่นะใส่นวมใหญ่ทั้งคู่เพื่อ save save ดั้งพี่ก้อง ดั้งไม่มีประกันด้วย
นะ แน่นไหม
ต่อยหนักไหมอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ้นวมใหญ่
ร้อยเลย
ฮะ เอาไม่ไม่ถามถามโค้ชนายต่อยกี่เปอร์เซ็นต์
รวมใหญ่ร้อยเลย
อ๋อผมไม่กี่เปอร์เซ็นต์
เหรอ
ผมเล่นกับทุกคนก็
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เออเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ก็เกินร้อยแหละเหี้ยนี่คือก็เราคือเรา save ไปแล้วไงแล้วคงนักแข้ง
ใช่ save ไว้ทุกอย่างแต่ผมว่าแค่การออกอาวุธ safe แล้วก็ปิดตา
เออไอ้ปิดตาคือมองยากแล้วนะ
อู้
ไม่มองไม่เห็น
แต่ผมจะฟังไม่บ่อยแต่เวทีเนี้ยผมสามารถไล่เพราะว่ามันมีเชือกเพราะมีเชือกได้ไง
เหรอ อืม
ใช่ แต่อย่าวิ่งหนีนะไม่เอาใช่
อ๋อไม่วิ่งไม่วิ่งจำหน้ารูปร่างที่เขาตรงเนี้ยปกติเขาอยู่นะฮะเดี๋ยวเจอยกปุ๊บเดี๋ยวเขาอาจจะแบบหน้าเขาจะเบี้ยวนะ
ผมเตะเขานี้ได้ไหมเตะเขาพวกนี้ได้ไหม
นะ โอ้โห
มึงเตะสูงเลย
กันกันไงกันไง
โอ้ยกันเป็นด้วย
กัน
ไม่ได้ พี่ไว้
เฮ้ย
ไปไหน
อยู่นี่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 อันนี้นะก็ยืนอันนี้นะมึงอย่าดูกลัวมึงดูกลัวกลัว
ไม่กลัวกำลังดูผู้ต่อสู้อยู่เขาเห็นเขาแอบเห็นเปล่า
อ่ะนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่ง
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยว มึงรอก่อนอ่ะอย่าเพิ่งนะเอากรรมการกรรมการมาดิ
เดี๋ยวจับเวลาด้วยนะ
อ่ะบอยเป็นกรรมการ
อ่าโอเค
ผมเป็นกรรมการสำรอง
โอเคจับเวลาจับเวลา
จับเวลาจับเวลา สี่นาทีนะ
ครับผม
โอเค
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน
กติกาคือ
เกียร์ที่
ต่อยให้ตาย
ให้
ให้ตาย
ต่อยให้ตาย
ให้ตาย
สี่นาที
จนกว่าผู้โดยสารบอกว่ายอมแล้วกูไม่เอาแล้ว
อ่าห้ามวิ่งนะ
ห้ามวิ่งด้วย
โอเคนะได้เดี๋ยวฟังเสียงพี่นะโอเค
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเช็คเช็คเช็คก่อน
เริ่ม เริ่ม มองไม่เห็น ระวังตั้งตั้งกาไว้ตั้งกาไว้
อยู่ข้างไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ย
อยู่ข้างไหน
ขวานิดนึงขวาขวาขวา ข้างหน้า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 
การดีๆการดี
ข้างหน้าระวังระวัง การตั้งการตั้งการไว้ขวาขวาขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ขวา ขวาซ้าย
เฮ้ยไหนละ
ๆหนึ่ง
เฮ้ยน้ำได้น้ำเฮ้ยน้ำได้ไง
สอง สาม สี่
เฮ้ยน้ำได้ไงสู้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 
ห้า โอเคไหวไหม
ไป
เฮ้ย
ไปไป
ไหวไหมไหวไหม
การ
ไป
โอเค
การจะตก
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ไว้บอกดิ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าซ้าย เอาเลยซ้ายไอ้ข้างหน้าแหละพุ่งไปพุ่ง นั่นแหละนั่นแหละไอ้ยี่ไปขวาเออ ขวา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 
เฮ้ย
ตั้งการตั้งการ
อยู่ไหนพี่ไว้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลยไปจัดซ้ายซ้ายขวาขวาเอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
เอาเสียงไว้ข้างหน้าเอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ขวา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 แจ๊บโอ้ย
อยู่ไหน
โดนทุกแมตช์เลยวะ สั่งไว้งั้นเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนออกเสียงด้วยดิ
ซ้าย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 
ออกเสียงด้วยดิ
ตั้งการตั้งการ
ออกเสียงด้วยดิออกเสียงด้วย
การไว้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 ข้างหน้า
อยู่ไหนพี่ไว้
ข้างหน้ามึงเลย
ข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้าเลยหน้าเลยตรงๆเลย
อยู่ไหน
นั่นแหละซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอก่อนรอก่อน โอเค
เฮ้ยทุกคน
มามามาแป๊บนึงหนึ่ง
ผม
สอง
ผมผมโอเค
สาม
เฮ้ย
สี่ไหวไหม
ไหวไหว
อ่า
เฮ้ยเขาเขามองไม่เห็นนะแม่ก็เตะแม่จังวะ
คนบอกว่าคนบอก
คนต้องเข้าไปเอาเอาเป็นชุดเลยแบบปัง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 ต่อยอย่างเดียว
ไปชุด โอเค โอเค
เอาเอาเป็นมัดชุด
ปัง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 
เจ็ด แปดโอเคไหวไหวไหวพร้อมโอเค
พี่ว่าจับพี่ว่าจับ
นี่นี่เยเกอร์เยเกอร์กูหน้าข้างหน้าข้างหน้า
จับได้ไหน
ได้ไหม
ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลยขวาขวานิดนึงเอ้ยเข้าไปซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้าย
อยู่ไหนพี่ไว้
ซ้ายสัตว์ซ้าย
อยู่ไหน
ซ้ายซ้ายตั้งการซ้ายซ้ายนายซ้าย ซ้าย
อยู่ไหน
ทางซ้ายมึงทางซ้าย
อยู่ไหนพี่บอล
ข้างหน้า เดี๋ยว
มาชุดมาชุด
เอ้ย
เอาชุด
พี่บอลอยู่ไหน
ขวา
เอาชุดเอ้ย เอ้
เอ้ย
ย
จับไว้จับไว้
เอ้ย
กดแล้วไง จับแล้วมั้ย อยู่ไหน
ขึ้นขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเวลาไปหน่อย
พี่บอย
ขึ้นขึ้นขึ้น
เขาจับผ้าเนี่ยผ้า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 
ไม่นะไม่นะไม่นะ ท่านสองคนตก
โอเค โอเค
เอาเงี้ยต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
อีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
ฮุบเลย
ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย
อยู่ไหนพี่บอยบอกดีๆด้วยบอกดีๆด้วย
ซ้าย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 
เฮ้ย
พี่บอยอยู่ไหนเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
เฮ้ย
เข้ามาดิ
นายสายตรงตรงตรงมัดหน่อยเฮ้ย
ขวา
ตกตกผมชนะไป
ตามเสียงไปมึงตามเสียงไปข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยตกแล้วตกแล้ว กำมุมกำมุม
อยู่ไหน
หนึ่ง
คน
ที่กอง
ครับ เขาปิดตาเขาขี้โกงครับทุกคน
สาม สี่ เขาปิดตา ห้า ห้าครึ่ง ห้าจุดเจ็ดห้า
ห้านิด ห้าหน่อยเอาต่อได้ต่อได้
หก ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหมไหว
เหลือเหลือสิบห้าวิเอามาชุดเลยจุ่ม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 ใจเลยปั๊บปั๊บปั๊บใจเลยเฮ้ย
สิบห้า เอามาช่วยเลยนะ ได้เลย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอาเลย
ข้างหน้าเลยนายนั่นแหละข้างหน้าที่มาวิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
สิบวิ
สุดท้าย ขวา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 เฮ้ยเอานั่นแหละ
วิ่ง ทำไมมันโดน เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแบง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  ทุกคนครับ เขาขี้โกงผมแน่เลย ผมวิ่งเขายังตามผมได้เลยผม ผม ไม่ไหวแล้ว ผมเหนื่อยทุกคน ผมยอมแพ้ได้ไหม
โอเคได้
โอ้แพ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 ้
ขี้โกง
เป็นไง เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ขี้โกงอ่ะ
มึงกล้าถามเขาเนอะ
ผมว่าเขามองเห็น
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันต้องมีตัดสินจากกรรมการเว้ย
เออตัดสินก่อน
เออ
ตัดสินอีกยกหนึ่ง
เอออยู่หนึ่ง
ยกนี้เสมอ
ไอ้ยก็เหรอ เออผมยอมแล้ว ผมว่าผ้าเนี่ยมันมองเห็นว่ะ
ไม่เห็น
เห็น
ต้องรอปิด
นี่ไงชัดเลยนี่ไงชัดเลย ชัดเลย แหมหรอกให้กูต่อยกันปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อปพอยกหลังไม่เอากูใหญ่เลย
เป็นไงสนุกดีไหม
นก นกกลัวมาเลยทุกคน
ก็นี่แหละครับเป็นที่คลิปที่แกล้งพี่ละเมอ
อ่าตกลงเมื่อกี้มองเห็นใช่ไหม
ก็ ไม่เห็น
แหมแล้วแกล้งเหรอมองเห็นกูว่าแล้วเยี่ยคนอัจฉริยะจังเลยต่อยเขาปิดตาแล้วมองไม่เห็นนะ
สนุกดีสนุกดี
สนุกดี
ก็อันนี้ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่แรงมาก
อ๋อเหรอ แต่แต่ก็เจ็บอยู่นะ
มีแค่หนึ่งอ่ะ
อ๋อเหรอ
มีแค่หนึ่งที่โดน
ลงไปแล้วอ่ะ
เออ
ไม่มีแค่หนึ่งที่โดนเพี้ยนออกเลยกูไม่เอา
ไอ้เหี้ยคือมันแปลกไงปิดตาคนปกติมันปิดตามองแล้วไม่เห็นไงแล้วก็โดดถีบอะไรได้อะอันนี้เราวิ่งตามเลยวิ่งวิ่งมาขนาดนี้มันยังเตะตามได้อะ โอ้โหสุดยอดเลยทุกคน
เป็นไง
ฮะ
เขาเข้าใจอารมณ์คนที่โดนแกล้งไหม
เออเข้าใจแล้ว
เออเป็นไง
ไอ้เดี๋ยวผมเอาแก้วมาขอแล้วก็โอเค
โอเคครับก็นี่นะครับถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจช่องก้องละเมอด้วยไอ้ละเมอนะโอเคแล้วก็ถูกใจช่องโค้ชนายด้วยนะครับจบเรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้ครับผมมี
ผมไม่ไหวแล้ว ครับผม ครับผม
challenge พิเศษมาเล่นกับคนดูครับหรือว่าใครที่คิดว่าตัวเองหาคลิปมวยที่ตลกหรือว่าโหดหรือว่าฮาหรือว่าอะไรที่คิดว่าคนดูว่ามันต่อยกันแล้วสนุกอะส่งมาที่เพจโค้ชนายสิบหมื่นนะครับผมจะไปทำคลิปแล้ว react ดูว่าเฮ้ยอันคนอันที่คนดูส่งมามันฮาจริงไหมหรือว่ามันโหดจริงไหมหรือว่ามันมันที่แบบผมไม่เคยเห็นอะถ้าเกิดใครคิดว่าเจ๋งส่งมาได้ที่เพจเลยครับก็คลิปนี้ไปก่อนครับถ้าเกิดใครดูไม่จบคลิปนะจะพลาด challenge นี้เลยครับโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย